สวัสดีค่ะ วันนี้ภาษาอังกฤษสู่สังคม ASEAN จะขอนำท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการด้วยการอ่านเรื่องราวของจิราฟตัวที่ชื่อจิราฟนะคะจำได้ใช่ไหมคะ วันนั้นเราเอ่อเราค้างกันอยู่ตอนที่เจ้าจิราฟที่ชื่อจิราฟเนี่ยฟังคำแนะนำของคริกเก็ตซึ่งแปลว่าเจ้าจิ้งหรีดเนี่ยนะคะฟังคำแนะนำว่าก็ให้เอาเสียงลมนะคะเสียงใบไม้ไหวเนี่ยเป็นดนตรีไม่จำเป็นที่จะต้องไปเต้นรำเหมือนกับสัตว์อื่นๆในจังหวะแทงโก้จังหวะชาชาชาหรือว่าจังหวะอย่างอื่นนะคะเขาก็เขาก็เชื่อฟังคำแนะนำของคริกเก็ตตัวนั้นแล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะตอนนี้เขาก็กำลังเต้นรำอย่างสุดเหวี่ยงเลยนะคะอ่านตามดิฉันนะคะ He threw his legs out sideways. He threw his legs out sideways. Threw T H R E W threw แปลว่าเหวี่ยงนะคะหรือว่าโยนนะคะ T H R E W threw มาจากคำว่า throw T H R E I'm sorry T H R O W throw throw threw thrown แปลว่าโยนนะคะ He threw his legs out sideways. S I D E side W A Y S ways sideways แปลว่าข้างๆนะคะที่มันมีอยู่สองอที่มันมี s ก็แปลว่ามันเป็นพหูพจน์แปลว่ามันมีสองข้างนะคะข้างซ้ายทีข้างขวาทีเขาเหวี่ยงขาข้างไปซ้ายทีหนึ่งขวาทีหนึ่งนะคะ And he swung them everywhere. And he swung them everywhere. แล้วเขาก็เหวี่ยงนะคะ swung มาจากคำว่า swing S W I N G swing swing swang swung นะคะ swing swang swung ก็แปลว่าเหวี่ยงเหวี่ยงขาไปทางโน้นทีขาไปทางนี้ทีก็รู้สึกว่าเป็นที่สนุกสนานมากก็กำลังกำลังใช้ความสามารถนะคะในการที่จะทำให้การเต้นรำของเขาเนี่ยเป็นไปอย่างธรรมชาติเขาก็เหวี่ยงขาไปทุกหนทุกแห่งนะคะคำว่า them T H E M them เป็นคำสรรพนามที่กล่าวถึง his legs legs L E G S legs แปลว่าขาใช่ไหมคะขาทั้งสองข้างของเขาก็เหวี่ยงไป everywhere E V E R Y every where W H E R E where everywhere ขาของเขาก็เหวี่ยงไปทั้งทุกที่เลย Then he did a backward somersault. Then he did a backward somersault นะคะ Then ก็คือและแล้วเขาก็ did a backward ก็คือทำท่ากลับหลังหันตีลังกา backward B A C K back W A R D word backward ก็คือกลับหลังหัน somersault S O M E R S A U L T somersault แปลว่าตีลังกานะคะ เขาก็ตีลังกากลับหลังหัน and leaped up in the air and leaped up in the air L E A P T leapt leapt คำนี้มาจากคำว่า leaped leap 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 L E A P leap นะคะ แปลว่ากระโดด กระโดด L E A P leap แต่คำนี้เติม t เข้าไปเป็นกริยาช่องสองนะคะ leap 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 ก็คือแต่กระโดดตีลังกากลับหลังหันแล้วก็กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปกลางอากาศเลยนะคะ เป็นท่าที่สุดเหวี่ยงมากของนายจิราร์ดเนี่ย Then one by one then one by one each animal each animal who had been there at the dance who had been there at the dance arrived while Gerard boogie on arrived while Gerard boogie on and watched him and watched him quite entranced quite entranced ทีนี้เรามาดูคำแปลนะคะ Then T H E N then เราก็รู้ใช่ไหมคะ แปลว่า และแล้ว one by one ก็คืออทีละคน ทีละตัว ทีละตัว หมายถึงอะไร each animal each แปลว่าแต่ละใช่ไหมคะ E A C H H animal A N I M A L animal each animal ก็คือสัตว์แต่ละตัวนะคะ who had been there at the dance ก็สัตว์แต่ละตัวก็เข้ามาทีละตัวละตัวเข้ามาดูว่า who had been there at the dance ใครอ่ะ ใครมาอยู่ตรงนั้นอ่ะ ใครมาเต้นรำอยู่ตรงนั้น Arrive while Gerard boogie on พวกเขามาถึงในขณะที่เจ้า Gerard เนี่ย boogie on ก็คือกำลังสุดเหวี่ยงเลยกำลังเต้นรำไปเต้นรำมา and watch them and watch him W A T C H E D watch มาจากคำว่า watch W A T C H watch เติม E D นะคะ เป็นกริยาช่องสอง And watched him, W A T C H E D, watched him, quite entranced, quite entrance, E N T R A N C E D, entrance entrance คำนี้แปลว่าตกตะลึงนะคะ เป็น เป็น จริงถ้าเป็นคำนามแปลว่า แปลว่าทางเข้า entrance แต่ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าตกตะลึงนะคะ And watch him quite entranced ก็คือตกตะลึงเลย มองดูเจ้ายีราฟที่ทำไมมันเก่งอะไรขนาดนี้ เมื่อกี้นี้อย่างแอบค่อยๆย่องหลบออกไปจากเวทีเลยตอนนี้มาทำเก่งอยู่ที่กลางสนามแล้วนะคะ ต่อไปก็อ่านตามนะคะ They shouted They shouted It's a miracle It's a miracle พวกเขาก็ตะโกนว่าฮะอัศจรรย์อะไรอย่างนี้นะคะ A miracle shout S H O U T E D shouted มาจากคำว่า shout shout shouted shouted แปลว่าตะโกนนะคะ พวกมันก็ตะโกนว่า It's a miracle M I R A C L E miracle แปลว่าอัศจรรย์หรือสิ่งมหัศจรรย์ว่าโอ้มหัศจรรย์อะไรเช่นนี้ We must be in a dream We must be in a dream สงสัยพวกเราจะฝันไปละมั้ง Dream D R E A M dream แปลว่าความฝันนะคะ เราคงจะต้องฝันไปแน่ๆเลย หรือว่าเราคงจะต้องอยู่ในความฝันแน่เลย Giraffe's the best dancer Giraffe's the best dancer เขาก็บอกว่า โอ้โห นายจิราฟเนี่ยกลายเป็น the best B E S T best แปลว่าดีที่สุด อะไรดีที่สุดคะ dancer D A N C E R dancer แปลว่านักเต้นรำตายจริงเจ้าจิราฟกลายเป็นนักเต้นรำที่ดีที่สุด that we have ever ever seen that we have ever ever seen นะคะเขาก็บอกว่า โอ้โห เจ้าจิราฟเนี่ยกลายเป็น the best dancer เป็นนักเต้นรำที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาเลยอะนะคะ เพราะเพราะว่าจิราฟทำตามคำแนะนำของคริกเก็ตซึ่งเป็นจิ้งหรีดตัวน้อยว่าให้เจ้าจิราฟเนี่ยเต้นรำไปเต้นรำมาแบบธรรมชาตินะคะ ใช้เสียงลมที่พัดใบไม้แกว่ง แล้วก็เต้นรำไปแบบไม่ต้องไปฟังว่ามันจะเป็นจังหวะแทงโก้หรือว่าจังหวะช้าๆหรือจังหวะวอลซ์นะคะ เป็นจังหวะของตัวจิราฟเองนะคะ อ่านตามฉันทบทวนใหม่นะคะ They shouted, It's a miracle.
We must be in a dream. Giraffe's the best dancer that we have ever ever seen. นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายพากันตกตะลึง แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห ไอ้เจ้าจิราฟที่ขี้อายเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ก้มหน้ามุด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 ออกไปจากเวทีกลายมาเป็น the best dancer ที่เขาเคยเห็นแล้ว อ่านตามดิฉันต่อนะคะ How did you learn to dance like that? How did you learn to dance like that? ดิฉันจะแบ่งประโยคนี้ออกเป็นสองช่วงนะคะเผื่อว่าท่านผู้ฟังจะได้พูดได้ทันนะคะ How did you learn? How did you learn to dance like that? To dance like that. ทีนี้อ่านเป็นประโยคนะคะ How did you learn to dance like that? ก็แปลว่า เจ้าไปเรียนไอ้เจ้าไอ้การเต้นรำแบบเนี้ยมาจากไหนเนี่ย Learn L E A R N learn แปลว่าเรียนนะคะ เจ้าไปเรียนรู้ไอ้วิธีการเต้นรำเนี่ยมาจากไหน คำว่า learn คำนี้ไม่เหมือนกับคำว่า study S T U D Y study ก็แปลว่าเรียนเหมือนกันนะคะ study อันนั้นก็คือเรียนจากในห้องเรียน เรียนจากหนังสือนะคะ แล้วก็มีตำราอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่คำว่า learn L E A R N learn อันนี้เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์นะคะสองคำนี้ก็จะต่างกัน แต่ว่าแปลเหมือนกันความหมายก็คล้าย ๆ กัน แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจหรือเปล่าว่า learn คำนี้มาจากการเรียนรู้แบบประสบการณ์นะคะ ส่วน study ก็คือการเรียนรู้จากในหนังสือนะคะ จากคำบอกเล่านะคะ นี้ต่อไปนะคะ Please, Gerard, tell us how. Please, Gerard, tell us how. Please ก็พวกเขาก็อ้อนวอน Gerard ว่าได้โปรดเถิด Gerard ช่วยบอกพวกเราหน่อยสิว่าเจ้าไปเรียนพวกนี้มาได้ยังไงนะคะ But Gerard simply twirled around. But Gerard simply twirled around and finished with a bound. And finished with a bound. แต่เจ้าเจอราร์ดไม่ตอบอะไรเลยนะคะ ไม่ตอบอะไรเลย Simply S I M P L Y simply จำได้ใช่ไหมคะ แปลว่า ก็อย่างง่ายๆ twirl T W I R L E D twirl แปลว่าหมุนไปรอบๆ นะคะ Twirl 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 ก็แปลว่าหมุนไปรอบๆ เจ้า Gerard เนี่ยหมุนไปรอบๆ อย่างง่ายๆ แล้วก็ finish F I N I S H E D finish มาจากคำว่า finish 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 นะคะ finish with a bow W O I'm sorry B O W bow แปลว่าโค้งคำนับนะคะ Gerard simply twirled around and finished with a bow ก็แปลว่าเจ้า Gerard เป็นไงฮะ ก็หมุนไปรอบๆ หมุนตัวไปรอบๆ โดยที่ไม่ตอบคำถาม and finish แล้วก็จบลงด้วยการโค้งคำนับนะคะ อย่างงามๆเลย ทีนี้ท่านผู้ฟังอ่านตามดิฉันนะคะสำหรับช่วงนี้ How did you learn to dance like that? Please, Gerard, tell us, tell us how. Please, Gerard, tell us how. But Gerard simply twirled around and finished with a bow. นะคะดิฉันก็จะเปิดต่อไปนะคะ หน้าต่อไปก็เป็นเรื่องของความรู้สึกที่เป็นด้านดีนะคะ ด้านบวกของ Gerard เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเข้ามายอมรับความสามารถของ Gerard แล้วนะคะ จากที่เมื่อกี้ช่วงแรกๆเนี่ยโหฮาป่าแล้วก็คิดว่า Gerard เนี่ยเป็นตัวโง่เง่าอ่านตามดิฉันเลยนะคะ Gerard felt so wonderful. Gerard felt so wonderful. Gerard เนี่ย felt มาจากคำว่า feel นึกออกใช่ไหมคะ Feel felt felt รู้สึกนะคะ เป็นกริยาช่องที่สองของคำว่า feel F E E L feel feel felt felt Gerard ก็รู้สึก so wonderful รู้สึกมีความสุขมากเลย รู้สึกว่าวิเศษสุดมากเลย ความรู้สึกตอนนี้ His mouth was open wide. His mouth was open wide. Mouth M O U T H mouth แปลว่าปากใช่ไหมคะ ปากของเจ้า Gerard เนี่ย was open wide. Open O P E N open แปลว่าเปิดนะคะ Was open wide W I D E wide แปลว่ากว้าง เขาเปิดปากกว้างเลยเพราะอะไร มีความสุขมากนะคะ แล้วเขาก็พูดต่อว่า I am dancing. I am dancing. Yes, I am dancing. Yes, I am dancing.
I am dancing. I am dancing. Gerard cried. Gerard cried. นะคะ อันนี้เป็นคำอุทานคำร้องเอ่อร้องก้องตะโกนออกมาจากปากของ Gerard ด้วยความชื่นชมยินดีว่า I am dancing. ฉันกำลังเต้นรำ Yes, I am dancing. ใช่แล้ว ฉันกำลังเต้นรำ I am dancing แล้วก็ตอกย้ำกับตัวเองว่า ฉันกำลังกำลังเต้นรำจริงๆ Gerard cried C R I E D cried ก็แปลว่าร้องนะคะ มาจากคำว่า cry C R Y cry cry cried cried แปลว่าร้องนะคะ แต่นี่อ่านตามดิฉันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับช่วงนี้ Gerard felt so wonderful. His mouth was open wide. I am dancing. Yes, I am dancing. I am dancing. Gerard cried. ช่วงต่อไปนะคะ อ่านตามเลยนะคะ Then he raised his head and looked up at the moon. Then he raised his head and looked up at the moon and stars above. And stars above. แล้วเขาก็เงยหัวเงยหน้าขึ้นนะคะ raise his head R A I S E D raised แปลว่ายกนะคะ ยกอะไรคะ ยกหัว H E A D head ยกหัวของเขาขึ้น ภาษาไทยเรียกว่าเงยหน้านะคะ เขาก็เงยหน้าขึ้น and looked up L O O K E D looked มาจากคำว่า look นะคะ looked look looked looked ก็แปลว่าเงยหน้าขึ้น แล้วก็มองขึ้นไปข้างบนท้องฟ้า At the moon and stars above ก็มองไปที่ใครฮะ moon M O O N moon แปลว่า ดวงดาว ไอ้ดวงอาทิตย์ ไอ้ sorry ดวงจันทร์นะคะ มองไปที่ดวงจันทร์ and stars above แล้วก็ดวงดาวที่อยู่ข้างบนนะคะ and all can dance we all can dance เขาก็อุทานมาว่า we all can dance He said นะคะ he said เขาอุทานเขาพูดว่า เราทุกคนสามารถที่จะเต้นรำได้ We all can dance when we find music that we love. When we find music that we love.
ก็หมายความว่าเราทุกคนเต้นรำได้ ถ้าเราได้พบกับดนตรีที่เรารักนะคะ Find F I N D find แปลว่าพบนะคะ ถ้าเราพบ music M U S I C music แปลว่าดนตรี ดนตรีที่อะไรฮะ we love ดนตรีที่เรารักนะคะ ช่วงนี้อ่านตามดิฉันอีกครั้งนะคะ Then he raised his head and looked up at the moon and stars above. We all can dance, he said, when we find music that we love. นะคะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงว่าเขาเงยหน้าขึ้นแล้วก็มองไปที่ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวใช่ไหมคะ S T A R S stars แปลว่าดวงดาวนะคะ มันมีดวงดาวเยอะแยะมากมายไก่กอง เพราะฉะนั้นมันต้องเติม s เป็นพหูพจน์นะคะ Above A B O V E above แปลว่าอยู่เบื้องบนนะคะ เขาก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็มองดูดวงดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวที่อยู่ข้างบน แล้วก็พูดว่า we all can dance เราเต้นรำได้ เราทุกๆคนสามารถจะเต้นรำได้ When we find music that we love เมื่อเราพบกับดนตรีที่เราชอบนะคะตอนนี้ดิฉันก็จะอ่านทวนตั้งแต่แรกเลยนะคะ กรุณาอ่านตามดิฉันนะคะ เพื่อที่จะฝึกภาษาอังกฤษนะคะ Then one by one each animal who had been there at the dance arrived while Gerard boogied on arrived while Gerard boogied on and watched him quite entranced, quite entranced. They shouted, "That's a miracle! It's a miracle! We must be in a dream. We must be in a dream. Gerard's the best dancer. Gerard's the best dancer that we have ever, ever seen."
How did you learn to dance like that? Please, Gerard, tell us how. Please, Gerard, tell us how. But Gerard simply twirled around. But Gerard simply twirled around and finished with a bound. And finished with a bound. Gerard felt so wonderful. Gerard felt so wonderful. His mouth was open wide. His mouth was open wide. I am dancing. I am dancing. Yes, I am dancing. Yes, I am dancing. I am dancing. I am dancing, Gerard cried. Then he raised his head and looked up at the moon and stars above. We all can dance. We all can dance, he said. He said, when we find music, when we find music that we love, that we love. นะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษสู่สังคม ASEAN ในช่วงแรกนะคะ เราก็มาถึงตอนนี้แล้วก็อยากให้ท่านผู้ฟังนะคะท่านผู้ชมฟังแล้วก็ทบทวนดูแล้วก็พยายามพูดตามทุกครั้งนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการฟังเรื่องราวสนุกๆในพระคัมภีร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ